กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ยินดีก่อนเลยสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังรอรถเทรลเลอร์นี้อยู่นะฮะเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูนะ หายไปไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ออกมาจอดเรียงนี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซินะครับมีรถของท่านใดบ้างผมก็ลุ้นนะเพราะว่าอาคันที่ลงเนี่ยจะเป็นคันที่เลขเครื่องออกวันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วบางลูกค้าบางท่านจะรับสิบเอ็ด สิบสองนะครับนี่นี่นี่โอ้โหแน่นๆเต็มเทรลเลอร์แน่นๆบอกเลยลงหมดไหมไม่รู้นะอุ้ยมีรถลูกค้าผมที่ลูกค้าจะรับสิบเอ็ด สิบสองมารอราคาหนึ่งคันเดี๋ยววันนี้เราไล่ดูมีรุ่นไหนมาลงบ้างอ่าพี่ครับเดี๋ยวถ้าตอนพี่เอาลงอ่ะพี่ขับเรียงอยู่ไอ้ตรงหน้าตรงนี้ให้หน่อยใช่ครับ
อ๋อถอยหลังเข้าเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องครับขับเรียงจอดข้างหน้า
อ๋อเรียงยาว
ขวางรถใช่ครับเพราะตรงนี้เดี๋ยวรถพ่วงจอดนี่ครับคันแรกครับคุณผู้ชมอะไรกันครับเนี่ยเกรด
อ๋อ
Z แน่นอนเกรด Z แน่นอนนี่นะครับ
พี่คะลงกี่คันคะแปดคันก็คือ
คุณผู้ชมเราเข้าใจผิดมาตลอดอย่าเรียกว่าเราผมดีกว่าเพราะปกติอ่ะเราจะคิดว่ามันขึ้นได้แค่เจ็ดคันจริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันขึ้นได้ทั้งหมดแปดคันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โหแล้วจะบอกว่าลงหมดทุกคัน <laughs> ลงหมดทุกคันเลยครับผมนี่นะฮะคันแรกนะครับ Highlander เกรด Z นะครับลูกค้าเซลล์ต้นแน่นอนนะครับแม่สุมาลีเทพตาแสงคันนี้ใช่แน่นอนเพราะว่าเลขเครื่องออกแล้วผมรออยู่เอ้ยแต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวรอผมโทรแจ้งแล้วกันนะฮะลูกค้าถ้าถ้าสมมติว่าดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวรอผมแจ้งเพื่อความชัวร์แล้วกันแต่คิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่แต่เดี๋ยวรอผมฟันธงอีกทีหนึ่งนะครับข้างบนก็เป็นตอนเดียวนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สีเทาแลมโบหรือเทาโอเพกนะครับ
ตอนเดียว
นะฮะนี่ นะครับ Highlander เกรด แอล ดี เอ สีดำนะครับอันนี้ของลูกค้าเซลล์ต้นแน่นอน นะครับชื่อคุณสุชาดาพระรานชัยเมื่อกี้เพิ่งยกหูโทรหาลูกค้าเลยครับว่าเดี๋ยวรอผมนิดนึงอีกวันสองวันรถน่าจะลงปรากฏว่ามาแล้วนะฮะเรียบร้อย นะครับ Highlander เกรด Z อีกแล้วแน่นอนนะคุณผู้ชมแต่เกียร์อะไรไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอดู นะครับ แอล ดี เอ เทาแลมโบ นะครับ Z เทาแลมโบ นะฮะแล้วก็นี่ แอล ดี เอ เตี้ยสีขาวครับผมอีกหนึ่งคัน นะครับ แล้วก็ แอล ดี เอ นะครับสีขาวมุก นะครับแต่ไม่รู้ว่าเกียร์อะไรนะฮะต้องรอดู นี่หลายๆท่านเคยสงสัยถามผมว่าไอ้แผ่นตัวนี้มันเป็นกาวเหรอ จริงๆมันไม่ใช่ครับมันเป็นแม่เหล็ก นะครับมันเป็นแม่เหล็กอ่อนๆเอาไว้ดูด นะครับแต่ไม่เป็นรอยนะผมเคยเห็นแล้วไม่เป็นรอย โอ้โห ยูทูบเบอร์เยอะมากๆ นี่ยูทูบเบอร์เยอะมากๆเดี๋ยวดูยูทูบเบอร์อันนี้ช่องอะไรฮะอันนี้ช่องอะไร
วีวันค่ะวีวัน
อ๋อวีวันอันนี้ช่องอะไรช่องคลอดปะเนี่ย นี่ อันนู้นโอ้อีกหนึ่งช่องครับเซลตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยูทูบเบอร์เยอะจริงๆ นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยว ผมโทรแจ้งแน่นอนเพราะว่า ตอนนี้ผมต้องรีบทำเอกสารด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยรอรถลงแล้วจะรับ สิบเอ็ด สิบสอง กันหลายคันเลยทีเดียวณที่เห็นเห็นเนี่ย หลายคันแน่นอนนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะฮะที่ลูกค้านะฮะดู YouTube กับทางเซลต้นแล้วก็มาซื้อรถกันอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ยินดีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องรอจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากขายรถนะคุณผู้ชมแต่ว่าด้วยสถานการณ์การผลิตรถที่มันอาจจะไม่ได้ค่อยคล่องนักสักเท่าไหร่ นะฮะคุณผู้ชมก็เลยต้องต้องรอจริงๆ นี่ แต่เมื่อกี้นะกระซิบกับคนขับเรียบร้อยแล้วนะ นะแปดคันนี้ลงหมด นะฮะลงหมดเลย นี่ดูช่วงล่างฮะ เออวันนี้คลิปนี้ดีเลยดูง่ายหน่อยเดี๋ยวพาดูช่วงล่างสี่ประตูกับแคป นี่เอ็นช่วงล่างไหมครับคุณผู้ชม แหนบสามแผ่น นะครับสำหรับสี่ประตูตัวยกสูง หลายๆท่านเคยถามผมว่าแล้วระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ยช่วงล่างเหมือนกันไหม ตอนนี้ไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ อันนี้ช่วงล่างแคป เหมือนกับตัวสี่ประตูไหมแหนบเหมือนกันนะ อย่างนี้เหมือนกันแต่ ทำไมถึงไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ คันนี้เป็น Space Cab นะครับ ตัวเตี้ย คุณผู้ชมดูแหนบครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เราดูแหนบตัวแคปยกสูงกับสี่ประตูยกสูงมานะ แหนบเขาจะมีสามแผ่น แต่ดูอันนี้ครับ มีทั้งหมดห้าแผ่น นะฮะ ฉะนั้นรถแคปเนี่ยในเรื่องของตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ใส่แหนบสามแผ่นมานะครับ เพราะว่าเขาเผื่อไว้ บรรทุกนะครับ นะเผื่อไว้บรรทุกนะครับ นี่นะฮะ นี่ความเรียบร้อยของงานนะ อันนี้ก็แสดงว่า วิ่งมาเมื่อคืนและโดนฝนนะครับเพราะทุกคันนี่แบบ มีคราบน้ำมาหมดทุกคันเลย แต่ไม่ใช่ปัญหาขอให้รถมาก็พอเดี๋ยวเรา มาทำความสะอาดมาล้างมาดูดฝุ่นกันใหม่ นะครับ นี่ นี่อีกอย่างหนึ่งย่นๆตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าสีมันเป็นอะไรนะ คือเขาพ่นมาในเชิงแบบว่ากันสนิม สีมันเลยจะย่นอย่างนี้ ตรงนี้ก็ย่น เห็นไหมพวกชายล่างเนี้ยมันก็ไม่ได้เรียบเนียน เพราะว่ามันเป็นสีกันสนิมอะไรพวกนี้นะ นี่ เทรลเลอร์นี้แบบ มาเยอะแต่ว่าคนมามาคนเดียวก็เลยอาจจะลงช้าหน่อยแหละ แต่คันแรกก็ลงไปแล้วแหละ นี่ แอล ดี เอ นะครับ สีขาวนะ อยากจะช่วยเขาขับลงอยู่แต่น่าจะแบบไม่รอด <laughs> นะคุณผู้ชม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวลูกค้าคนไหนที่เป็นเจ้าของรถคันไหนที่ลงเทรลเลอร์ในวันนี้นะฮะ เย็นๆนะฮะ เดี๋ยวทางเซลล์ต้นรอเขาแจ้งเรื่องเคลียร์สต็อกก่อนว่ารถคันไหนเป็นของลูกค้าท่านใดบ้างนะฮะ แล้วเดี๋ยวเซลล์ต้นเนี่ยจะไล่โทรบอกเลยว่าลูกค้าครับรถลงแล้วครับ ดูฤกษ์เลยลูกค้าครับรถลงแล้วเอาวันไหนดีนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันช่วงเย็นๆนิดนึงแล้วกันอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ